ยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่อง jayjoon Channel หลังจากความเดิมตอนที่แล้วครับ ที่เราได้มีการไปพบกับ น้ำตกลึกลับ เฮ้ย ส้มตำใช่ไหม ไม่ใช่ <laughs> คนละน้ำตกกันแล้ว ซึ่งก่อนที่จะไปชมคลิปนี้นะครับ เรามาดูสถิติของผู้ที่ชมช่องของเราก่อนนะครับ ปรากฏว่ายังไม่มีคนเข้ามาชมครับ ในช่วง 28 วันที่ผ่านมาครับ ยังไม่มีคนติดตามนี่ 81.5% นะครับ มีติดตามแล้ว 18.5% นะครับ ยังไงก็ฝากกดติดตาม ฝากไลค์ฝากแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับ หลังจากที่เรานะครับเข้ามาที่ห้องลึกลับภายใต้น้ำตกแล้วนะครับ เราก็จะเจอกับดาบยามะนะครับ ซึ่งเรายังไม่คู่ควรนะครับ เราจะต้องไปทำ quest เสียก่อน โดย quest ของเรานั้นนะครับ เป็นการฆ่า eliteboss นะครับ ทั้งหมด 30 ตัวด้วยกันนะครับ จุดรับ quest จะอยู่ตรงเกาะกลางหรือเกาะแมนชั่นที่หลายคนรู้จักกันบนโลก 3 นะครับ เดี๋ยวเราจะพากันไปรับ quest แล้วก็ตามล่าฆ่า eliteboss เพื่อเอาดาบยามะกัน นี่ครับเรารับ quest มาแล้ว ปรากฏว่านี่ครับ ตัวเออร์บานนะครับ จะอยู่ที่เกตทีก็คือเกาะต้นไม้ยักษ์นะครับ เราต้องรีบไปตีก่อนที่จะมีใครนะครับ ตีก่อนหน้าเรานะครับ อุปสรรคอย่างหนึ่งในการที่เราเล่นเซิร์ฟปกตินะครับ เห็นไหมครับ Quest Cancel Elite Boss Defeated by another player ซึ่งตอนนี้เป็นตัวแรกของผมเลยนะครับ เราไม่รู้ว่า quest มัน cancel ไปแล้วเห็นซ้ายมือไหมครับ ว่าตรงรับ quest เราหายไปละนะครับ ก็ทำการเดินทางไปที่เกาะต้นไม้ใหญ่ ปรากฏว่าเจอนะครับ ทั้งเซิร์ฟมีอยู่ 2 คนนะครับ เจอใครรู้ไหมครับ ก็น่าจะรู้ๆครับ ยืนอยู่กลางอากาศอย่างนั้นนะครับ เป็นคนที่มาตีตัว quest ของเรานะครับ ผมก็เลยทำการจะสั่งสอนนะครับ นี่เป็น pro นะครับ อยู่กลางอากาศซะด้วย จัดการคิดว่าง่ายไหมครับ ครับ แต่ที่น่าตกใจนี่ครับ โอ้โห เจอ pro มันใส่รัวๆครับแหมน่าขายหน้าเลยครับ กระโดดขึ้นไปให้ pro มันใส่รัวๆ แล้วก็บอกว่าจะไปเอาคืนนะครับ pro นะครับ มันก็นู่นเลยครับ ลอยขึ้นสูงนะครับ ตีไม่ทันนะครับ ตีไม่ไหวครับ เพราะมันลอยขึ้นไปสูงมากครับ กระโดดตามไม่ได้แล้วครับ ก็จนแบบว่า
Got fight, got pride, got reason.
นะครับ มันลอยหนีขึ้นไป
If they wanna go eat, then you know I'm gon' feed 'em.
แล้ว นะครับ ถ้าแอดมินผ่านมาก็
If they're coming for me, hope you're ready for a demon.
ฝากแบน user ตายอีกรอบแล้ว <laughs> โดน pro ตบตาย2รอบแล้วนะครับ หลังจากที่เราจบ quest ไปนะครับ หรือมี player คนไหนฆ่าก่อนเราเนี่ย เรากลับมารับ quest นะครับ ก็คือต้องรอประมาณ 10 นาทีนะครับ เพราะว่ามาคุยกับ NPC เนี่ยเขาก็จะปฏิเสธนะครับ ยังไม่ให้เรารับ quest ได้นะครับ ซึ่งวิธีการที่ง่ายที่สุดนะครับ เราก็ต้องย้ายเซิร์ฟนะครับ เพื่อที่จะไปรับ quest ใหม่ แต่ก็ต้องไปรอ 10 นาทีเหมือนกัน ในทางกลับกันนะครับ เราเองก็ต้องดูเซิร์ฟที่มันไม่มี pro นะครับ เพราะการที่มี pro นี่ผมการันตีได้เลยตีไม่ทันครับ แบบไวมากนะครับ ก็กว่าจะตีได้ก็แบบลากเลือดเหมือนกันนะครับ ตอนนี้นะครับ ผมก็ได้ quest มาใหม่แล้วนะครับ เป็นอยู่เกาะไฮด้านะครับ เป็นดันเดรนะครับดินเดนะครับ ก็รีบไปที่เกาะไฮด้านะครับนี่ครับตัวรับ quest อยู่ตรงซ้ายมือนะครับผมรีบไปเกาะไฮด้าแล้วก็วิ่งหาเขาผิดนะครับ เจอหรือยังเจอหรือยังมาอยู่ตรงนี้นะครับ เกาะไฮด้าตรงจุดที่ eliteboss เกิดก็มีประมาณอยู่ประมาณ 3 จุดนะครับ 3 หรือ 4 จุดนี่แหละครับ เราก็ต้องวิ่งหาให้ทั่วเกาะนะครับ แล้วก็พยายามตีให้ได้ก่อนคนอื่นนะครับ เพราะไม่งั้นแล้วเนี่ย quest cancel เหมือนเดิมนะครับนะครับ อีกแล้วนะครับ Quest cancel Elite was defeated by another player นะครับก็เข้าใจครับว่าหลายๆคนก็อยากจะได้ดาบ แล้วก็ดันมี pro ด้วยนี่บอกได้เลยว่า สู้ pro ไม่ได้นะครับ แต่ผมก็จะไม่ยอมแพ้นะครับ เราจะต้องหา eliteboss ไปกัน ขอเวลาไปหา eliteboss เพิ่มเติมนะครับ รับรองเราจะได้ดาบยามะอย่างแน่นอน ซึ่งในบรรดา eliteboss ทั้ง 3 ตัวนะครับ ตัวที่ปราบได้ยากที่สุดก็คือเป็นบอสที่ใช้ผล Magma Awake นะครับ ก็คือก็ถามว่ายากไหมก็ไม่ยากแต่เป็นตัวที่ยากที่สุดในบรรดา 3 ตัวนะครับ หลังจากที่เราสู้กับบอสเนี่ย บอสก็จะ drop ของให้เรานะครับ จะมีด้วยกันทั้งหมด 6 อย่างนะครับ ก็จะมี ผ้าปิดปากหรือผ้าพันคอนะครับ สีแดง สีเขียว สีดำนะครับ เสื้อคลุม สีแดง สีเขียว สีดำ แต่ผมสีดำยังไม่ได้นะครับ เลยมีโชว์แค่สีเขียวกับสีแดงนะครับ แล้วก็อีกอันหนึ่งก็คือ ถ้วย เสกบอสนะครับ ก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะ ล่าบอสแอดมินนะครับ ก็ต้องมาล่าบอส eliteboss นะครับ เพื่อที่จะ เอาถ้วย ที่ไปเสกบอสนะครับ มันก็สุ่มได้นะครับ ไม่ได้ว่าได้ทุกตัว ในขณะที่พวก accessory นะครับ มันก็จะสุ่มให้ได้เหมือนกัน นะครับ ซึ่งระหว่างทางที่เรารอรับ quest 10 นาทีนะครับ <laughs> ก็ไปรับจ้างลงดัน โมจิให้นะครับ ก็ เป็นสะสมเงินม่วงเอาไว้เยอะๆนะครับ เพราะว่าเราต้องใช้อีกมากในการทำ quest หลายๆอย่าง นะครับ ก็ระหว่างทางก็ไปรับจ้างลงดันโมจินะครับ ในการตามล่า Elite Boss นะครับ ก็อย่าลืมเช็คด้วยว่าเราตีไปทั้งหมดกี่ตัวนะครับ เพราะว่า พอครบ 30 แล้วเนี่ย เราจะได้ไป รับดาบ ยามะมาเป็นของเรา ซึ่งตอนนี้เนี่ยผมตีมาแล้วทั้งหมด 29 ตัวนะครับ เหลือแค่ตัวเดียวนะครับ ก็จะได้ดาบยามะแล้ว เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับสำหรับใครที่ติดตามคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะครับผม และแล้ว ก็มาถึง Elite Boss ตัวสุดท้ายแล้วนะครับ ตัวที่ 30 เดี๋ยวไปดูกันเลยนะครับ ว่าผมจะได้ดาบยามะกันไหมนะครับ วันนี้นะครับ เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผม ไปแล้วครับผม ไปล่าแล้วครับ อยู่เกาะเต่านะครับ ไปแล้วครับตัวสุดท้ายหวังว่าคงไม่มีใครมากวนก่อนนะครับผม เย้ ครบแล้วนะครับ ตี eliteboss ครบ 30 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราจะไปทำ quest ดาบยามะมาเป็นของเราแล้วนะครับ เพื่อความชัวร์นะครับ ขอเช็คอีกนิดนึงนะครับ นี่ตี eliteboss ครบ 30 ตัวนะครับ เดี๋ยวเราไปเกาะ ไฮด้าเพื่อหา น้ำตกลึกลับ <laughs> เพื่อรับดาบยามะกันดีกว่าครับ เหมือนเดิมนะครับ ช่องทางเข้าก็จะอยู่ตรงใต้น้ำตกนะครับ เราก็จะฝ่าเข้าไปนี่รอบนี้ไม่มีตัดครับ เน้นๆ เข้าไปดูน้ำตกกันดีกว่านะแล้วกระโดดลงมานะครับ เข้าได้ไหม ข้างล่างสิข้างล่าง เอาไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ลงมาอีกลงมาอีกตรงนี้ตรงนี้ วาร์ปเข้ามาแล้วนะครับ เราก็จะพังประตูเข้าไปนะครับ ก็ ไปฆ่า monster ที่อยู่ข้างในนะครับ5ตัวก่อน นะครับ นี่เอามานี่ฉันมีคุณสมบัติครบแล้วโอ้โห โอ้โหเป็นไง ตายหมด <laughs> มานะครับ นี่มาแล้วครับรอบนี้เรามีคุณสมบัติพร้อมนะครับ พร้อมที่จะดึงดาบยามะกันแล้วนะเฮ้อข้ามาแล้วดาบแห่งทวยเทพ ได้ข่าวว่าเจ้านี่เป็นดาบต้องคำสาปเหรอใครจับก็จะตายใช่ไหม เออ ตอนนี้ข้ามีคุณสมบัติครบแล้วข้าจะดึงแล้วนะ ข้าจะดึงแล้วนะ อ้าว The sword does seem to budget try again เหมือนเดิมครับ มันก็ถามว่าเราแน่ใจที่จะดึงหรือเปล่า ถ้าดึงอีกครั้งตายแน่นอน ไม่สนนะครับ เราไม่สน ตาแดง เฮ้ย ดาบเป็นของเราแล้ว แหม ดาบเป็นของเราแล้วอ้าวแต่มันยังไม่เปลี่ยนนะครับนี่ไอเทมเพิ่มมานะครับ ตันแดนนั่นนะครับยามะดาบสีม่วงนี่พร้อมกับไตปลดล็อก ไตเติ้ลนะครับเป็น Demon Mode ด้วยนี่ถ้าจับดาบเท่ไหมครับ งว้า งว้าอ้าวแล้วดาบอีกแท่งที่อยู่ข้างหน้านี่ดึงได้ไหมเนี่ย <laughs> นี่ถ้าจับดาบครับ โอ้โหกว่าจะได้มานะครับเหนื่อยแสนสาหัสเหมือนกันนะครับ ก็ต้องรีบออกไปนะครับเพราะว่าเดี๋ยวมอน มันจะเกิดมานะครับเราก็วาร์ป กลับเมืองเลยชิวๆนะครับสำหรับใครนะครับที่ชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะครับแล้วโอกาสหน้านะครับ เราจะไปทำคลิปอะไรต่อครับโปรดติดตามกันเลย
ฝากกด Subscribe กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ